แสงสว่างเป็นกิเลส มีคนเล่าให้หลวงพ่อฟังว่า มีผู้กล่าวว่าการทำสมาธิแล้วบังเกิดความสว่าง หรือเห็นแสงสว่างนั้นไม่ดี เพราะเป็นกิเลสมืดมืดจึงจะดี หลวงพ่อท่านกล่าวว่าที่ว่าเป็นกิเลสนั้นก็ถูก แต่เบื้องแรกต้องอาศัยกิเลสไปละกิเลส นั่นคืออาศัยกิเลสส่วนละเอียดไปละกิเลสส่วนหยาบ แต่ไม่ให้ติดในแสงสว่างหรือหลงแสงสว่างนั้น แต่ให้ใช้แสงสว่างให้ถูกให้เป็นประโยชน์ เหมือนอย่างกับเราเดินผ่านไปในที่มืด ต้องใช้แสงไฟ หรือจะข้ามแม่น้ำมหาสมุทรก็ต้องอาศัยเรืออาศัยแพ แต่เมื่อถึงฝั่งแล้ว ก็ไม่ได้แบกเรือแบกแพขึ้นฝั่งไป แสงสว่างอันเป็นผลมาจากการเจริญสมาธิก็เช่นกัน ผู้มีสติปัญญา สามารถใช้เพื่อให้เกิดปัญญาอันเป็นแสงสว่างภายใน ที่ไม่มีแสงใดเสมอเหมือน ดังธรรมที่ว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี